สวัสดีครับพี่น้องชาวเรียว Facebook แฟนเพจออเดียวทวัฒน์ครับ วันนี้พาพี่น้องมาใส่ลอบซิ่งครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูครับหมายธรรมชาติดีครับ มาหากบเท่าอ้วนตับพี่น้อง ไปครับ ไปลุยกันเลยครับ เป็นกบไหม ลองหากบเท่ากันครับพี่น้อง ลองครับ ใส่ปลานิล แค่อยู่พอพี่น้อง แค่นี้พอ ถึงเช้าครับ เรียบร้อยพี่น้อง ทางบัวเดินครับ พระอาทิตย์กำลังตกครับพี่น้อง ดินโปะเลยครับ ที่เละๆวัวเดินพี่น้อง ลำเลย เบาดินโคลนเลยครับ ใส่เลยครับ พระอาทิตย์กำลังตกครับจัดเลย กลางคันนาเลยครับ นี่ครับ ไอ้ดินนี่เลย พระอาทิตย์กำลังตกเลยครับ หมายสวยพี่น้องเนาะ พระอาทิตย์กำลังตกดินครับ จะมีกบไหมเนาะ ต้องมารอลุ้นกันเช้าแล้วครับ ไปครับพี่น้อง เสร็จสิ้นภารกิจแล้วครับการใส่ลอบซิ่งวันนี้ครับ ไปครับ บรรยากาศครับ มาลุ้นกันตอนเช้าครับ ถ้ามีก็โดนถ้าไม่มีก็แห้ว ไปครับกลับบ้านครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องตอนเช้า ไปครับลุ้นลอบกัน ลอบซิ่ง เงียบแท้พี่น้องเอ้ย โอ้ย อันแรกก็แห้วครับ โอ้ย หมายมันก็ โอเคนะพี่น้อง คือแห้วเท เอา เปิดเลิกด้วยก็แห้วเลย มีสักตัวไหม ไปลุ้นอันที่สองกัน ได้ก็ มาดูอันที่สองครับ นี่ จะได้เนาะ เปิดเบิ้ง โอ้ย เอาอีกแล้ว มิดอิมซิม เงียบกริบ เอา ไปลุ้นกันต่อครับ นี่ส่งเรื่องเงียบเลยพี่น้องเอ้ย เงียบกริบครับ มันสิได้หูครับไป อันนี้ก็เงียบครับ จะได้รู้ มีตัวไหมนี่ โอ้ย เงียบครับพี่น้อง ผมก็ยอมอะ ที่มันก็สุดยอดนะ หมายก็โอเคนะพี่น้อง นะ เงียบเลยครับเงียบเลย โอ้ ยอม เอา มีหนึ่งตัวครับ ใส่อยู่ มันจะได้ เงียบกริบครับพี่น้อง เอาหนึ่งตัวครับ กบธรรมชาติเอา ไปแล้ว โอ้หนอ หลุดไปแล้วครับ ตาเบื่อหลายป่ะ เอามาดูตัวนี้ครับ เงียบ มีหนึ่งตัวครับ ไม่ใหญ่อะพี่น้องแถวนี้ เอา ถือมีแต้มไม่ชมอยู่ เหลืออีกสองอัน จะเอาหรือเปล่า ตัวแค่นี้ อ้วนตับ ตัวนี้ครับ ถ้ามี โอ้ยเงียบกริบ มีหนึ่งตัวครับ ไม่ใหญ่ มีแล่นแต่บ่เข้า กบเอ้ยกบ เอาแล้วครับ บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง อันสุดท้ายพี่น้อง มีกระโดดครับ สองตัว เป็นยังไงเนาะ พี่น้อง สรุปผลงานเช้านี้ครับ กับลอบซิ่ง อันนี้หลุดไปแล้วเมื่อกี้ ผมมี นี่ครับ มีอยู่ เดี๋ยวให้ดูตัวครับ นี่ ไซส์เนี่ย ผมไม่เอาเนาะ ได้ประมาณ เนี่ย ไซส์นี้เหมือนกันนี่ น่าจะไปแล้ว เมื่อกี้กระโดดออกไป มันตัวเล็ก ผมไม่เอาเนาะพี่น้อง ปล่อย ปล่อยหนึ่งตัวแล้ว ไป ได้เมื่อกี้อีกสองตัว ไม่ใหญ่ ลงไปแล้ว ผมปล่อยพี่น้อง ไป นี่ เล็ก ผลงานก็โอเคครับ ได้สี่ห้าตัว แต่มันตัวเล็ก ปล่อยครับ ขอบคุณที่ท่านมารับชมนะครับ อย่าลืม อ.เดี่ยวท่าวัดครับ สวัสดีครับ